มนุษย์ได้ใช้พอลิเมอร์มาตั้งแต่โบราณกาล ทั้งๆที่ไม่มีใครรู้จักคำว่าพอลิเมอร์มาก่อน โดยเริ่มจากพอลิเมอร์ธรรมชาติ เช่น ขนสัตว์ ฝ้าย น่าจะเห็นจากการที่คนโบราณรู้จักใช้ขนสัตว์เป็นเครื่องนุ่งห่ม พลาสติกเองก็เป็นหนึ่งในพอลิเมอร์ที่ในยุคปัจจุบันใช้อย่างแพร่หลาย โดยมีประวัติการค้นพบและพัฒนามาอย่างเรื่อยๆ ตั้งแต่สมัยของคริสโตเฟอร์ โคลัมบัสได้ค้นพบยางธรรมชาติจากต้นยาง จนถึงยุคของลีโอ เฮนริก เบเคแลนส์ ซึ่งทำเบเคไลท์เป็นพลาสติกชนิดแรกที่สร้างจากฟีนอล และเป็นต้นกำเนิดของพลาสติกในทางอุตสาหกรรมจนถึงปัจจุบัน พลาสติกเป็นวัสดุที่มีข้อดีหลายประการ ไม่ว่าจะน้ำหนักเบา ขึ้นรูปง่าย ราคาถูก ผลิตง่าย จึงมีการใช้อย่างแพร่หลายทั้งในวงการอุตสาหกรรมและทั้งครัวเรือน แต่ที่สำคัญคือ สิ่งนี้กำลังทำลายระบบนิเวศของเราอย่างช้าๆ มีการผลิตพลาสติกมากกว่า สามร้อย ล้านตันต่อปี และพลาสติกประมาณ สิบสี่ ล้านตันลงเอยในมหาสมุทรทั่วโลก สัตว์ทะเลอาจกินพลาสติกที่ถูกทิ้งลงในมหาสมุทร และมนุษย์ก็อาจจะจับมาบริโภคต่อ จุลินทรีย์เป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆนับล้านล้านตัวที่พบได้ทั่วไปในสภาพแวดล้อม และมีบทบาทสำคัญทางระบบนิเวศ มีทั้งตัวที่ดีและไม่ดี ตัวที่ดีก็มีประโยชน์ทางด้านอุตสาหกรรม การเกษตร ด้านการแพทย์ อีกทั้งยังรักษาสมดุลในระบบนิเวศ ตัวที่ไม่ดีเองก็สร้างภัยอันตรายต่อแก่มนุษย์ได้เช่นกัน ในศตวรรษที่ ยี่สิบ อเล็กซานเดอร์ เฟลมิง ค้นพบยาปฏิชีวนะตัวแรกคือเพนิซิลลิน และเป็นจุดเริ่มต้นของยาปฏิชีวนะตัวอื่นๆในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นเพนิซิลลิน อะม็อกซิซิลลิน เตตราไซคลีน เมโรพีนัม แต่กระนั้นได้มีการใช้ยาปฏิชีวนะแบบผิดวิธี ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดแบคทีเรียดื้อยาขึ้นมา และเมื่อยาปฏิชีวนะแพร่หลายขึ้น อัตราของเชื้อดื้อยาเองก็แพร่กระจายมากขึ้น รวมถึงบนพลาสติกเองด้วย ซึ่งเมื่อพลาสติกได้ลงสู่แหล่งน้ำ ก็ทำให้เกิดการแพร่กระจายของเชื้อดื้อยาลงสู่สิ่งแวดล้อม และตราบใดที่ยังคงมีสิ่งมีชีวิตในมหาสมุทร มนุษย์ยังคงใกล้ชิดกับทะเล โอกาสการติดเชื้อดื้อยาก็สูงขึ้น และจะเป็นอุปสรรคต่อการรักษาด้วยยาปฏิชีวนะ และมีโอกาสเพิ่มอัตราการเสียชีวิตจากการติดเชื้อจากแบคทีเรียได้ พวกเราจึงได้ทำการสำรวจและศึกษาอัตราของประชาคมแบคทีเรียที่เติบโตบนพลาสติกชนิดหลักที่มีการใช้มากที่สุดคือ พี อี ที และ แอล ดี พี อี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวระดา ชุ่มแก้ว ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสามค่ะ
ดิฉันนางสาวพฤกษาธารากุลชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสามค่ะ
ดิฉันนางสาวธีรณิชา วุฒิศิริศักดิ์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสามค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนนักเรียนโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัย โครงงานที่พวกเราลงแข่งคือสาขาวิทยาศาสตร์ชีวภาพ และโครงงานของพวกเราคือ การเปรียบเทียบประชาคมแบคทีเรียบนขยะพลาสติกประเภท พี อี ที และ แอล ดี พี อี บนเกาะสิเหร่ค่ะ
วัตถุประสงค์ที่ หนึ่ง เพื่อสำรวจการเป็นตัวนำพาเชื้อแบคทีเรียของขยะพลาสติก ข้อที่ สอง เพื่อศึกษาปริมาณการเจริญของแบคทีเรียที่พบบนขยะพลาสติกชนิด พี อี ที และ แอล ดี พี อี บนชายฝั่งเกาะสิเหร่ จังหวัดภูเก็ต ข้อที่ สาม เพื่อศึกษาอัตราการพบเจอแบคทีเรียทั่วไปและแบคทีเรียดื้อยาตามชายฝั่งของเกาะสิเหร่จังหวัดภูเก็ต ข้อที่ สี่ เพื่อศึกษาผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากแบคทีเรียทั่วไปและแบคทีเรียดื้อยาบนขยะพลาสติกชนิด พี อี ที และ แอล ดี พี อี
ขอบเขตของการศึกษาคือการเก็บตัวอย่างเชื้อแบคทีเรียบนขยะพลาสติกที่พบตามชายหาดของเกาะสิเหร่ สมมติฐาน แบคทีเรียที่สามารถเจริญบนขยะพลาสติกชนิด PET และ LDPE มีอัตราเกิดเชื้อดื้อยามากกว่าในน้ำทะเล
ต่อมาคือตัวแปรที่ศึกษา ตัวแปรต้น ประเภทของขยะพลาสติก ตัวแปรตาม ความหนาแน่นของประชาคมแบคทีเรียบนตัวอย่างขยะพลาสติกชนิด PET และ LDPE ตัวแปรควบคุมอาหารเลี้ยงเชื้อและอื่นๆ
ขั้นที่ หนึ่ง การเตรียมอาหารเลี้ยงเชื้อมี สอง ชนิด คือ พี ซี เอ และ Marine เราจะมาพูดถึง พี ซี เอ กันก่อน นี่คืออุปกรณ์การทำอาหารเลี้ยงเชื้อ พี ซี เอ เริ่มต้นจากการชั่งอาหารเลี้ยงเชื้อ พี ซี เอ สี่จุดเจ็ด กรัมใส่ลงในขวดรูปชมพู่ ต่อมานำน้ำกลั่น สองร้อย มิลลิลิตร ใส่ลงในขวดรูปชมพู่แต่ละขวดจนครบ ยี่สิบสี่ ขวด จากนั้นเขย่าให้อาหารเลี้ยงเชื้อพอละลายและนำฟอยล์มาปิดก็เป็นอันเสร็จ สอง การทำอาหารเลี้ยงเชื้อมารีน นี่คืออุปกรณ์การทำอาหารเลี้ยงเชื้อมารีน เริ่มต้นโดยการชั่งอาหารเลี้ยงเชื้อมารีน สิบหกจุดหนึ่ง กรัม และตามด้วยการชั่งเอก้า หก กรัม ผสมลงไปในขวด ต่อมาเติมน้ำกลั่น สี่ร้อย มิลลิลิตร ลงไป และทำซ้ำจนครบ สิบสอง ขวด นำอาหารเลี้ยงเชื้อทั้งสองชนิดที่เตรียมไว้เข้าเครื่องออโตเคลฟ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสเป็นเวลา สิบห้า นาที ต่อมาคือขั้นตอนการเตรียมแอนตี้ไบโอการเตรียมเตตราไซคลีนมีอุปกรณ์ดังนี้ นำทั้งสองมาผสมกันในขวดจะได้สารละลายเตตราไซคลีน ต่อมาการเตรียมเมโรพีนัมมีอุปกรณ์ดังนี้ นำทั้งสองมาผสมกันในขวดจะได้สารละลายเมโรพีนัม โดยการชั่งเมโรพีนัมจะชั่งด้วยเครื่องชั่งสี่ตำแหน่ง อาหารเลี้ยงเชื้อออกเป็น สาม ชนิด ในขั้นตอนการผสมอาหารเลี้ยงเชื้อเข้ากับแอนติไบโอติกเราจะใช้ syringe ฉีดยาคู่กับ syringe filter ส่วนของอาหารเลี้ยงเชื้อมารีนจะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนเช่นกัน ก่อนใช้จึงต้องนำ plate เข้าเครื่อง oven เพื่อให้ plate sterile และปลอดเชื้อ จากนั้นจึงจะสามารถเทอาหารเลี้ยงเชื้อลงบน plate ได้ ต่อมาจึงนำมาตั้งเรียงใส่กล่องเพื่อที่จะไปเข้าเครื่องอบลามิน่า ขั้นที่ สอง การเตรียมหลอดแก้วสำหรับทำ dilution
ปิเปตน้ำทะเลใส่หลอดแก้ว เก้า มิลลิลิตร โดยใช้ไมโครปิเปตทำแบบเดิมซ้ำ สามสิบห้า หลอด ขั้นตอนที่ สาม การเตรียมหลอดเซนทริฟิวจ์ ชั่ง sand bead ห้า กรัมลงในหลอดเซนทริฟิวจ์ จากนั้นปิเปตน้ำทะเลลงในหลอด ยี่สิบสี่ มิลลิลิตร ตามด้วยการ label ชนิดตัวอย่างของขยะ ทำซ้ำทั้งหมด สิบสอง หลอด ตอนที่ สี่ การเก็บตัวอย่างขยะบนเกาะสิเหร่ สังเกตสภาพแวดล้อมและบันทึกผล จากนั้นแบ่งเขตการเก็บตัวอย่างขยะเป็น สาม จุด ได้แก่ซ้าย ขวา และกลาง โดยมีอุปกรณ์ดังนี้ forceps ถุงซิปล็อก ถุงมือ และขวดเก็บตัวอย่าง นี่คือภาพการเก็บขยะ และต่อมาคือวิดีโอการเก็บตัวอย่างน้ำ ตอนที่ ห้า นำตัวอย่างกลับแลบเพื่อนำไปลงเชื้อ
สองตัวอักษรแรกแบ่งตามชนิดพลาสติก PET ใส่รหัส พี อี LDPE ใส่รหัส แอล ดี ตามด้วยตำแหน่งที่เก็บตัวอย่าง โดยขวาสุดของหาดใช้รหัส R กลางหาดใช้รหัส C และซ้ายสุดใช้รหัส L ขั้นการลงเชื้อตัวอย่างน้ำทะเล ปิเปตน้ำทะเลจำนวน เก้า มิลลิลิตร ลงหลอดแก้ว ทั้งหมด สามสิบห้า หลอด ขั้นการทำ Serial Dilution ปิเปตตัวอย่างน้ำทะเล หนึ่ง มิลลิลิตร ลงในหลอดแก้วบรรจุน้ำทะเล เก้า มิลลิลิตร ที่เลเบลไว้ว่า สิบกำลังลบหนึ่ง ตัวอย่างละ หนึ่ง หลอดแก้ว ปิเปตตัวอย่างน้ำทะเลและน้ำทะเลความเข้มข้น สิบกำลังลบหนึ่ง บนจานเพาะเชื้อ อย่างละ หนึ่ง มิลลิลิตร ชนิดละ สอง เพลท รวมทั้งสิ้น สี่ เพลทต่อชนิดอาหารเลี้ยงเชื้อ แก้วเกลี่ยเชื้อที่ผ่านการฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์และเผาไฟ แล้วเกลี่ยเชื้อให้ทั่วจาน นำขดลวดสี่เหลี่ยมขนาด สองคูณสอง เผาไฟจนแดง ใช้หลวดที่ร้อนตัดขยะให้ได้ขนาด สองคูณสอง จำนวน สาม ชิ้นต่อขยะ หนึ่ง ชิ้น นำชิ้นส่วนขยะล้างด้วยน้ำทะเลที่ผ่านการสเตอไรล์ นำชิ้นส่วนขยะที่ล้างแล้วใส่ลงหลอดเซนทริฟิวจ์ โดยหลอดหนึ่งหลอดต่อหนึ่งตัวอย่างขยะ
ในการไดลูทขยะพลาสติกและการลงเชื้อของขยะพลาสติก ทำเช่นเดียวกันกับการไดลูทน้ำทะเลและการลงเชื้อของน้ำทะเล
นำจานเพาะเชื้อที่ลงเชื้อแล้วเข้าตู้อุณหภูมิห้อง แล้วทิ้งไว้เป็นเวลา หนึ่งถึงสอง วัน ขั้นการนับจำนวนโคโลนี ใช้ปากกามาร์กเกอร์จุดตามโคโลนี และบันทึกผล
แผนภาพแรกจะเป็นแผนภาพแสดงจำนวนโคโลนีเฉลี่ยของตัวอย่างน้ำทะเล จากการเปรียบเทียบอาหารเลี้ยงเชื้อที่ผสมแอนติไบโอติกสองชนิด ได้ผลว่าพบเชื้อที่ทนต่อเตตราไซคลีนมากกว่าเมโรพีนัม เนื่องจากยาปฏิชีวนะเตตราไซคลีนสามารถหาได้ทั่วไป ต่อมาเป็นแผนภาพแสดงจำนวนโคโลนีเฉลี่ยของตัวอย่างขยะ พี อี ที และ แอล ดี พี อี จากการเปรียบเทียบการเจอเชื้อดื้อยาของขยะพลาสติกทั้งสองชนิด พบว่าขยะพลาสติก แอล ดี พี อี พบเชื้อดื้อยาเตตราไซคลีนมากกว่าขยะพลาสติก พี อี ที จากการเปรียบเทียบการเจอเชื้อแบคทีเรียบนดินของขยะพลาสติกทั้งสองชนิด พบว่า แอล ดี พี อี เป็นตัวนำพาแบคทีเรียบนดินลงน้ำทะเลได้ดีกว่า พี อี ที หากเปรียบเทียบการเจอเชื้อในทะเลของขยะพลาสติกทั้งสองชนิด พบได้ว่าขยะพลาสติกประเภท แอล ดี พี อี พบเชื้อในทะเลมากกว่าขยะพลาสติกประเภท พี อี ที การเปรียบเทียบการเจอเชื้อในทะเลทั่วไปและเชื้อดื้อยา โดยสังเกตในอาหารเลี้ยงเชื้อมารีนพบเชื้อบนขยะพลาสติกประเภท แอล ดี พี อี น้อยกว่าขยะประเภท พี อี ที แต่ในอาหารเลี้ยงเชื้อมารีนที่ผสมเตตราไซคลีนกลับพบเชื้อบนขยะพลาสติก แอล ดี พี อี มากกว่าขยะประเภท พี อี ที
โดยประเภทที่ดีที่สุดก็คือ แอล ดี พี อี เหตุผลที่ แอล ดี พี อี พบเชื้อดื้อยาต่อเตตราไซคลีนมากกว่าเมโรพีนัม เพราะว่าเตตราไซคลีนสามารถซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป ซึ่งง่ายกว่าเมโรพีนัมซึ่งต้องจ่ายโดยโรงพยาบาลเท่านั้น เหตุผลที่ แอล ดี พี อี พบเชื้อได้ดีกว่า พี อี ที เพราะว่า แอล ดี พี อี ส่วนใหญ่มักผลิตเป็นถุงพลาสติก ซึ่งมีการใช้งานอย่างหลากหลาย มากกว่า พี อี ที ซึ่งส่วนใหญ่ผลิตเป็นขวดน้ำมากกว่า
สรุปได้ว่าขยะพลาสติกมีบทบาทสำคัญในการเป็นพาหะของแบคทีเรียดื้อยาในทะเล ซึ่งอาจก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อสุขภาพของผู้ที่สัมผัสน้ำทะเลโดยตรง งานวิจัยนี้จึงเสนอเป็นแนวทางเบื้องต้นในการเฝ้าระวังและจัดการขยะทะเล ควบคู่กับการติดตามปัญหาของเชื้อดื้อยาในสิ่งแวดล้อม เพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยด้านสุขอนามัย และความยั่งยืนของระบบนิเวศชายฝั่ง
ทั้งนี้หากผิดพลาดประการใดขออภัย และขอขอบคุณที่รับพิจารณาค่ะ